I just wanna be your boy. Be your boy. 맘을 열어줘. Be my, be my, be my girl. Be my, be my, be my. I just wanna be your boy.
คือเราพยายามเปิดวงแล้วให้มันเป็นสีสีแต่มันไม่เปิดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาหาทำ
ถ้าจะเอากู
มาหาคนที่เปิดได้ก็คืออีนี่
เอากูเข้ากล้องก็ เซ็นเซอร์หน้าให้กูหน่อยนะ
เออ คนนี้มันเปิดได้ค่ะ ก็คือ เพื่อเราเปิดได้แต่เราเปิดไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้ลองดูแล้ว ปรากฏว่ามันเปิดได้ ทีก็คือต้องใช้ Spotify Premium อย่างเดียวแอปอื่นเปิดไม่ได้ งงมากไม่เข้าใจ
ไม่ได้สปอนแต่อย่างใดนะ
ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ว่ามันเป็นแอปเดียวที่สามารถเปิดเพลงแล้วไฟเปลี่ยนสีได้นะทุกคน แต่ว่ามันมีคนที่เปิดได้โดยที่ใช้ YouTube แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาอะทำยังไง แต่ว่าเราอะใช้ได้แต่ Spotify
ลอง YouTube Premium แล้ว
ก็คือเราได้ทำการลองทุกแอปแล้วทั้ง YouTube ธรรมดาแบบที่เป็นวิดีโอ YouTube Music Premium ก็ไม่ได้
เหลือจุ๊กยังไม่ได้ลอง
เออ JOOX ก็ไม่ได้
เอาจุ๊กลองลอง
ลอง JOOX แล้วก็ไม่ได้ Spotify แบบไม่พรีเมียมแบบธรรมดาแบบไม่เสียตังค์ก็ไม่ได้
อ่า
อืม ก็เหลือแต่เมลอนแล้วแหละที่ไม่ได้ลองอะ
เออเออเหลือ
ก็คือเมลอนอาจจะได้
stream เหลือสตรีมมิ่งเดียวที่ไม่ลอง
นะเหลือเหลือสตรีมมิ่งเดียวก็คือเมลอนที่ไม่ได้ลอง แต่ว่าอันที่ใช้ได้ก็คือ Spotify Premium อย่างเดียวมา เราเปิดให้ดูเลยว่ามันเปลี่ยนสีจริงๆ เปิดอ่ากดหนึ่งครั้งเพื่อเปิด
แล้วก็ เราก็เปิด Spotify อันนี้ลองในมือถือก่อนนะ
อ่าลอง Spotify เปิด Spotify
อันนี้ของเราเป็นพรีเมียมแล้วเราเปิด เอาเหมือนในคลิปมาแล้วกันเอา เอ็ม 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 แล้วกันเอาเพลงอึมนะ
เออ เออ
อ่าแล้วเราก็
เปิดแล้วก็จ่อน้อง
จ่อจ่อทิ้งจ่อไว้ตรงนี้นะทุกคน
จ่อที่เป็นรู
มันจะ
เนี่ย
เห็นปะ อันนี้อันนี้อันนี้วงของของของเพื่อนนะไม่ใช่
อันนี้คือเป็นวงเราเองที่มันเปิดไม่ออกเมื่อวาน
เมื่อคืนนี้ไม่หลับไม่นอนกันเลยแล้วสองคน อ้าว หนู
อ้าวพัง
เอ้ยมาแล้ว
นี่ไง
มันต้องแบบใช้เวลา
มันต้องมีการจูนนิดนึงก่อนทุกคน
เออให้นางจูนตัวเองสักนิดหนึ่งอ่ะ น่ะ
อ่ะ คือเหมือนว่าถ้านางไม่ได้ยินเพลงอ่ะ นางก็จะไม่เปลี่ยนสีแล้ว
ใช่ใช่
เออ ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ในคอมนะ
อ่ะ ลองเปิดอย่างอื่น
ในคอมคือใน พี ซี ใช่ไหม อันนี้คือใน พี ซี ของเรานะ
เออ เราลองเปิด YouTube ก่อน
ฟัง
อ่ะ ลอง ลองเป็น YouTube ธรรมดา คือมีคนบอกว่าให้เปิดคลิปที่มันสอนใช้บง
ไหนไม่รู้ที่มันเป็น lightstick นะ
อ่ะเนี่ย เออ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหายไปเลย
ได้ได้เหมือนกันเลย เอ้าได้เหมือนกันเฉยแล้วเมื่อวานอะ เมื่อวานอะพยายาม เมื่อวานพยายามแล้วมันไม่ได้
เมื่อเช้ากูร้องก็ไม่ได้ที่ห้องกูอะ
คืออะไรอ่ะ อ้าว เออ
มึงไม่ต้องสมัคร Spotify
โอเค อ่ะเราเปลี่ยนใหม่นะคือลองลองที่ไม่ใช่เป็น
อันนี้เพลงบ่อย
ที่ไม่ใช่คลิปนี้ อ่ะถ้าเป็นคลิปธรรมดา
ไม่ดัง
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ต้องรอต้องรอ
รอเหรอ
ดูหน้าน้องไปก่อน
สรุปก็คือถ้าเปิด เอ็ม วี ปกติไม่ได้
คือต้องเป็นเพลงที่อีเมื่อกี้ใช่ป่ะเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง
ต้องอ่ะลองอีกรอบหนึ่งก็คือจะต้องเป็นคลิปที่มันเป็นวง
อีกรอบหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้เผื่อมัน
โอเค
โอเค
ถ้าเป็นคลิปนี้ได้ แต่ว่าถ้าคลิปนี้เปิดในโทรศัพท์อะไม่ได้
แสดงว่า เออ
เพราะว่าเราลองแล้ว ต้องเปิดในคอม
เออคนที่สาธิต
น่าจะเป็นคุณภาพของลำโพง
อ่าแล้วก็เพลงที่เขาเอามาลงด้วยอะ
อ่ะแล้วก็คุณภาพของเพลงด้วย
เออ
ทีเนี้ยมันก็เลยแบบเหมือนถ้าเปิดผ่านโทรศัพท์อะมันก็เลยจะยากแบบบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติด เออ ก็คือข้อสรุปนะคะ ก็คือทางที่ดีถ้าอยากให้น้องแบบเปลี่ยนสีก็คือต้องไปเปิดในคอมนะทุกคน เปิดเพลงในคอมแล้วก็เอาน้องไปไว้ใกล้ๆลำโพงนะ ถ้าสมมติว่าเปิดในมือถืออะเหมือนว่ามันจะไม่ได้ มันจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าเป็นแอปอื่นก็คือไม่ได้เลย ถ้าเป็น Spotify ก็คือติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะ
นะลอง
ไปลองนะทุกคนไปลองดูนะจ๊ะ
ลองเออ
ไปแล้วค่ะ เอาไปเล่นบงต่อ บ๊ายบาย
느린 웃음 더 느린 걸음으로 걷자 두 손 꼭 잡고 끝이 보이지 않게 느린 걸음 항상 늘 이렇게 yeah, yeah. We going slow motion slow motion yeah. 마음의 준비를 해 yeah. 생각 못해.